นี่คือการเพาะเมล็ดกระท่อมโดยวิธีการเพาะแบบให้โดยใช้ขี้วัวที่เอาไปลอยน้ำไว้แล้ว จากขี้วัวสดๆพาไปแช่น้ำใส่กระสอบผูก ปากมัดปากให้เรียบร้อยแล้วโยนน้ำไปพอลอยขึ้นมาก็มาตั้งไว้ประมาณ 4-5 วัน แล้วก็มาเพาะได้เลย ส่วนประกอบก็มีดินขี้วัวที่ ตั้งเอาไว้ประมาณ 4-5 วัน นี่ก็คือขุยมะพร้าว นี่คือแกลบดำซื้อมาจาก โรงสีข้างบ้าน วิธีเพาะก็คือให้คือเอาเม็ดกระท่อมมา คือเม็ดกระท่อมที่ ตากแดดไว้ แล้วมาบี้ ให้มันละเอียด มาบี้ให้มันละเอียด บี้ไว้บี้ส่วนที่เป็นดอก มาบี้ให้ละเอียด ต้องตากแดดก่อน เอาดอกที่กำลังที่ยังไม่โรยทีเอาดอกที่ กำลังจะบานแต่ไม่บานที แล้วก็มาบี้มาตากแดด แล้วก็มาบี้อย่างนี้ บี้มันละเอียดละเอียด แล้วเกสรมันจะเป็นเกสร แล้วก็มาโรย เหมือนกับเพาะดินโคลนนั่นแหละมาโรยทั่วกะละมัง มาโรยไว้โรยทั่ว โรยไปโรยไป ต้องบี้ก่อนนะเมล็ดกระท่อมมันที่ตากแดดแล้ว มาบี้ก่อน ตอนแรกเอาต้นที่เอาดอกที่มันกำลังเขียวๆอยู่แล้วก็มาตากแดดให้มันดำ แล้วก็มาบี้อย่างนี้ มันจะเป็นเกสร กระมังลูกนี้ก็เหมือนกัน มาโรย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  โรยให้ทั่วกระมัง โรยโรยส่วนผสมก็คือ ขุยมะพร้าว ขี้วัว แกลบดำ ตอนนี้ผสมไว้แล้ว แล้วก็มา ทำแปะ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 อย่างนี้ แปะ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  นี่วิธีเพาะแบบไม่ต้องใช้ดินโคลน ดินที่ทำไว้แล้วต้องเอาน้ำมาชโลมก่อนให้มันเอือดเอือดเล็กๆน้อยๆ พอที่ว่ามัน มีน้ำแฉะๆ แล้วโรยโรยโรยทับไปอีกทีหนึ่ง บางๆ ลูกนี้ก็เช่นกัน ทำเหมือนกันเอามือไปแปะแปะแปะ ดินต้องให้เอือดให้มันเอือดสักนิดให้พอน้ำแฉะๆ ตอนที่จะมาทำคือผสมไว้เสร็จแล้ว คือเอาขุยมะพร้าว ขี้วัวแกลบดำ3อย่าง แล้วก็มาโรยใหม่อีกครั้ง บางๆ ทำอย่างนี้ นี่คือแบบเพาะไม่ต้องใช้ดินโคลนให้มันติดมือถูกกระปลก มาโรยบางๆ แล้วก็มือแปะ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 ให้ทั่ว ให้ทั่ว เอาไว้ทั่วเลยครับ นี่วิธีเพาะเมล็ดกระท่อมโดยไม่ต้องใช้ดินโคลนไม่ต้องใช้ดินตม แต่ต้องให้พยายามดินที่มาเพาะให้มันแฉะแฉะหน่อย ให้มันพอเอือดๆอย่างนี้ แล้วพอเสร็จแล้วขั้นตอนเสร็จ ขั้นตอนอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอา ดินเพาะ ที่เป็นกระสอบที่เขาขายสอบละประมาณ300กว่าบาท มาโรยหน้า ไม่ได้ซื้อเรานี่ขอเข้ามา ไม่ได้ซื้อขอเข้ามาขอแบ่งปันเข้ามา มาโรยหน้าเล็ก มาโรยหน้าอย่างนี้ โรยหน้าโรยไม่ต้องให้มากโรยบางๆก็พอแล้ว โรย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 เพื่อปิดเกสรมัน โรยบางๆโรยอย่างนี้ ลูกนี้ก็เช่นกันเอาดินเพาะที่สอบละ300กว่าบาทแต่ขอแบ่งเข้ามา เขาเรียก มาโรยหน้า โรยหน้า ทำอย่างนี้ มันโรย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  แล้วมือไปแปะแปะให้มันพอ มันติดกับดินของเก่า แปะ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  มันสะดวกกว่าโดยไม่ต้องไปหาดินโคลนดินตมมาอีก ไปก็เอาน้ำ ไม่ต้องมาก จังหวะที่ทำอย่างนี้คือน้ำไปประแบบนี้ ไม่จะโลมเล็กๆน้อยๆพอให้พอเอือดๆ แล้วก็ไปตั้งไว้ที่ ใต้ถุนบ้านใต้บันไดแล้วแต่ย้ายมันโดนฝน โดนแดดบ้างไม่เป็นไรย้ายโดนฝน นี่ทำเสร็จวิธีทำแบบ เพาะเม็ดกระท่อมโดยไม่ต้องใช้ดินโคลน ทำแบบนี้ให้ ที่เหลือส่วนเหลือก็ไว้เพาะทีหลังอีก พอดีอุปกรณ์มันไม่พร้อมกะละมังไม่มีมีแค่นี้กะละมัง นี่วันก่อนที่ผมทำมาประมาณเดือนกว่าแล้ว นี่วิธีทำแบบ เหมือนที่ทำอยู่คือใช้ดินประเภทนี้ ดินไม่ต้องใช้ดินตมไม่ต้องใช้ดินโคลน ตัวครับเดือนกว่าแล้ว 100% ออก ทุกเมล็ด หอกหมดเลยทุกเมล็ดไม่มันส่วนมาก 100% นี่วิธีทำก็ทำแบบเนี้ย เหมือนที่ผมทำให้เห็นเนี่ยออกมาประมาณเดือนกว่าแล้วนี้ นี่เขาเรียกว่าวิธีเพาะเมล็ดกระท่อมโดยวิธีไม่ต้องใช้ดินโคลนหรือดินตมใช้ดินธรรมดา นะครับเป็นงานนวาดเสร็จนะครับ ถ้ามีคลิปต่อไปแล้วผมจะมาทำให้เสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก มือสมัครเล่น ไม่ต้องไปซื้อของคนอื่นของชาวบ้านเขา ถ้าใครอยากจะปลูกไว้ข้างบ้านหรือว่าจะทำเป็นสวนเล็กๆน้อยๆประมาณ100 กว่าต้นสัก400 ต้นก็ว่ากันไป บางทีจะทำขายก็ได้ ถ้ามีคนซื้อ นี่ประมาณสัก15 วันผมก็แยกแล้ว ใส่ถุงดำ เผื่อใครต้องการจะซื้อ ก็แบ่งขายให้เขาบ้าง ถ้าเหลือก็ไว้ปลูกเองเตรียมที่ไว้แล้ว เนี่ยครับการเพาะเมล็ดกระท่อม แบบนี้แบบ ควบแน่นไม่ชัดเจนยังไม่แน่ทีว่าจะ หอกรากหรือไม่ ประมาณ10 กว่าวันแล้ว ในวันก่อนที่ผมทำเอาไว้ดู นี่ประมาณ20 กว่าวัน ผมทำเอายอดกระท่อมมา ทำแบบควบแน่น ดูรากทำแบบที่ว่าถุงคลุม ดินใส่ แล้วก็ เอามาปักแล้วถุงคลุม พอออกราก พอเป็นรากแล้วก็ ใช้มีดอะไรปาด ข้างใต้ให้พอรดน้ำมันจะไหลออกมันไม่คึงอยู่ในกระป๋อง ได้3 ต้นแล้วมีราก ทั้ง3 ต้น แสดงว่าใช้ได้แล้วมีราก แบบชำแบบเขาเรียกแบบควบแน่น ผมดูใน YouTube เลยลองทำดูแสดงว่าใช้ได้ มันจะไม่กลายพันธุ์ทุ่มแบบนี้ ทุ่มแบบก็ทุ่มที่เขาอะไรเขา ว่าสำหรับขบเคี้ยว ประเภทต้มก้านขาว ไม่ได้ใช่ไม่ได้เป็นก้านแดง เนี่ยครับ ก้านขาว ขาวแตงโมขาวแตงกวาอะไรก็ไม่รู้ที่เขาเรียกกันแต่บ้านเราก็เรียกว่าก้านขาว มันไม่ได้เป็นก้านแดง นี่ครับที่ผมทำเอาไว้ ยังไม่แน่ทีว่าจะหอกรากเต็มที่หรือไม่ประมาณ10 กว่าวันแล้ว3 ต้นนี้ประมาณ20 วัน เห็นรากแล้ว นะครับวิธีควบแน่น ผมดูใน YouTube นี่ครับนี่ก็แบบ ท่อมที่เพาะเมล็ดด้วย ดินธรรมดาไม่ใช่ดินโคลน ครับ ครับคลิปต่อไปผมจะทำเสนอมาให้ ชมกันอีกสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนครับ